สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เจ็ดโมงเช้านะคะ คุณครูตั๊กพาพี่ลายมาเดินเล่นหลังสวนค่ะพี่เทา พี่เทาแม่บอกว่ากินข้าวแล้วไม่รู้วิ่งไปไหนแล้วนะคะ เอ้า นอนหงายเลย ไปไปเดินเล่นกันมาลูกไปวันนี้ลายอยู่คนเดียว พี่เทาไปหาใครเอ่ย มาลูกมา ลายเดินตามแม่มานะคะไป ไปไปดูซิป้าตาตัดไม้ไผ่เสร็จได้ยัง <laughs> ทำอะไรอะเนี่ย วาย พี่ลายดูไปดูมาก็คล้ายสิงหานะคะทุกคน วันจำมั่มเลยลายจ๋า ไปเดินตามแม่นะคะ พี่ลายเดินตามคุณแม่ตั๊กนะคะ <laughs> เอาแม่เดินก่อนนะ มาลูกมา โอ้นี่คือไม้ไผ่ที่พ่อตัดลงมานะคะทุกคนลำใหญ่เลยนะคะ อืมลำใหญ่เลย นะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน นะคะ ได้ไผ่เยอะเลยเอาลายมาสิลูกพี่ลายยังอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ยค่ะ พี่ลายเดินตามหลังแม่นะ นี่ค่ะบริเวณข้างๆโอ้เตียนแล้วนะคะที่เขาจะมาปลูกบ้านครูตั๊กจะมีเพื่อนบ้านใหม่นะคะคือตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แต่เขาจะถมดินแล้วนะคะทุกคน ครูตั๊กเดินมาดูนะคะว่า บ้านข้างๆนี้ เริ่มเสร็จกันหรือยังนะคะหมายถึงเริ่มถางป่าใกล้เสร็จหรือยังนี่ไผ่กอนี้พ่อทำเสร็จแล้วนะคะทุกคนเตียนแล้วนะคะ พี่ลาย <laughs> นี่ค่ะ ใบไผ่แห้งแม่จะค่อยๆทยอยเผานะคะทุกคนเราจะเผาทุกตีสี่นะคะ เราต้องดึงสายยางมาดับตลอดนะคะไม่ให้ ไม่ให้ควันไปที่บริเวณบ้านคนอื่นนะคะเราจะทำกองเล็กๆนะคะ ค่อยๆเผาไปวันละนิดวันละหน่อยนะคะ พ่อตัดต้นมะกอกเพื่อให้มันแตกใหม่นะคะ เอามาสิลูก แล้วพี่เทาอยู่หน้าบ้านหรือเปล่าป้าแม่เดินไปหาพี่เทาปะ ไปไปหน้าสวนสิ ไป ไปไหมไปหน้าสวนไหมคะ พี่เราจะไปหน้าสวนไหมคะ ไม่ไปเลยลูกไหนคุยกันจิอะไรนะ ฟ้องเลยฟ้องมาเร็วๆไลน์ฟ้องมา พี่เทาไปไหน ฟ้องมาเลย ไลน์ ถ้านอนนี่กับคุณนาย ไป จะไปกับแม่ไหม พี่ลายจะไปกับแม่ไหมคะ เฉยเลย ตอนนี้พี่ลายเดินไปอีกมุมหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้ครูตั๊กลืมไม้เซลฟี่นะคะ <laughs> ต้องใช้แขนยืดแบบนี้นะคะ <laughs> พี่ลาย ได้ยินเสียงนกเลยเดินมามุมนี้แม่รู้นะไหน อย่าลงไปอย่าลงไปอย่าไปปีนต้นอะไรเนี่ย อันนี้ อันนี้ต้นอะไรต้นพุทราหนามมันเยอะ นะคะนี่พี่ลายค่ะทุกคนนี่ค่ะ ต้นพุทราหนามมันเยอะ อันนั้นล้อรถเก่าแม่ <laughs> ชอบชอบมุมนี้กันนะคะ <laughs> ปะ ต้นพุทราหนามมันเยอะลูกมันอันตราย <laughs> เตือนแล้วยังมาลองอีกนะคะทุกคน แน่ เดี๋ยวให้ดูพี่ลายค่ะทุกคน แน่ <laughs> ซนนะคะ ปะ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 จะไปกันไหม ไปเดินตามหาพี่เทาปะ <laughs> มาลายออกมาได้แล้วจะเอาอะไรอ่ะ พี่ลายจะเอาอะไรลงไหนแม่ดูสิ เพราะเมื่อกี้คุณครูตั๊กได้ยินเสียงนกนะคะทุกคน ไม่เห็นนะหรอกแต่ได้ยินเสียงแป๊บๆเลย จะมาปีนเอาอะไร นะวันก่อนก็จับกระรอกไปส่งคุณยาย กับพี่เทานะได้กระรอกไปตัวเบ้อเริ่มเลยน้องตายเลยฝีมือพี่ลายกับพี่เทาลุมสกรัมกัน สงสารน้องกระรอกใช่ไหม พี่ลายฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะอาทิตย์นี้กับพี่เทาน่ะยายบอก <laughs> กระรอกเยอะนะคะในสวนคุณครูตักนะคะไป แม่เดินก่อนนะแม่เดินนะเดินข้ามหัวลายนะ จะไปไหมอ่ะจะไปไหม ไปเปล่า ไปไปอ่ะงั้นก็เดินตามมาไป ไม่ไปใช่ไหม <laughs> ให้เห็นบรรยากาศเช้านี้นะคะว่าอากาศดีมากนะคะทุกคนแดดไม่มีครูตักชอบมากนะคะ นะคะ ไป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 แล้วไปดูสิไปดูสิ คุณยายทำอะไร คุณยายทำอะไรให้เรากินวันนี้ไปดูสิ วันนี้ครูตั๊กไม่ได้ทำกับข้าวนะคะวันนี้คุณแม่ทำนะคะแต่ยังไม่รู้เลยว่าเมนูอะไรนะคะ นี่พี่ลายวิ่งมาอีกมุมหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้เห็นอะไรวิ่งมาอย่างไวเลยนะคะ พี่เทาครูตั๊กเรียกแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าไม่เห็นเลยนะคะ ไม่มีเลยอ๋อกินหญ้าพี่ลายมากินหญ้าค่ะทุกคน พี่ลายกินหญ้าเหรอเหรออ่ะกินกินกิน อร่อยไหมคะอร่อยไหมลูก โหนั่นฟันเหรอน่ะ เหมือนแวมไพร์เลย <laughs> ค่ะทุกคนคะดูถ้าพี่ลายจะไม่ไปกับคุณครูตั๊กที่หน้าบ้านนะคะ อุตส่าห์ว่าจะชวนเดินไปเล่นหน้าบ้านไม่ยอมไปนะคะ <laughs> เนี่ยเป็นไม่อยากไปนะคะวันนี้ มานี่มานี่สิมาหาแม่สิลาย ลายจ๋าวิ่งแล้วนะคะ ทุกคนวิ่งนะคะวิ่งแล้วนะคะ <laughs> อะไรอะเหรอ มารักกันหน่อยไหนมารักกันสิ รักกัน <laughs> แน่เดินหนีละ ค่ะทุกคนคะยังไงเช้าวันนี้คุณครูตั๊กกับพี่ลายคงต้องลาไปแล้วนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าของพี่ลายมาฝากนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย